ท่านผู้ฟังที่รักครับ คนเราไปไหนมาไหนนี่ มีสิ่งหนึ่งคือถ้ามีคนชมแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุข นะครับบางทีการชมว่าไอ้สิ่งที่ชมน่ะ อาจจะไม่ค่อยตรงความจริงเท่าไหร่ คำชมที่คนอื่นชมแล้วมีความสุขก็คือหนึ่ง หุ่นดีนะ <laughs> ไปทำอะไรมา ทำไมผิวพรรณดีจัง ไปทำอะไรมาทำไมดูหน้าเด็กจัง ไปทำอะไรมาทำไมผมสวยจัง คือเป็นคำชมที่ผู้ฟัง รู้สึกฟังแล้วมันสบายใจ นะครับมันจะจริงมันจะเท็จก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะคำชมที่บอกว่าดูเด็กจัง คำว่าเด็กนี่คือหน้าตาเด็กนะแต่ถ้าบอกปัญญาเด็กนี่โมโหกันนะดูหน้าตาอ่อนนะหน้าตาอ่อนนี่ถ้าชมนี่ชื่นใจแต่ถ้าบอกปัญญาอ่อนนี่ก็เป็นเรื่องนะได้ชกกัน ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกคนนะแม้แต่ตัวกระผมเองนี่ ถ้าเลือกได้ก็เลือกที่จะมีหน้าตาอ่อนเยาว์กว่าวัยครับอายุ50ก็ให้ดูเหมือน40ถ้าดูเหมือน30ได้แล้วโอ้โหแจ๋วเลย อายุแต่บางคนนี่อายุ40ดูเหมือน50ก็มี นะบางคนอายุ50ดูเหมือน60ก็มีก็ไม่รู้จะพูดยังไง ทีนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะมีหน้าตาเด็ก คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนี่แกค้นคว้าว่าทำยังไง ถึงจะมีหน้าตาเด็กแกก็ไปเห็นแกบอกว่าแกเขียนเอาไว้นะแกบอกว่า ได้พบกับคุณแม่ของเพื่อนรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับอายุแกก็60กว่าๆแต่ไม่มีริ้วรอยเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ไม่ได้ไปทำ baby face ไม่ได้ไปผ่าตัดมา และดูเด็กจนมีแต่คนทักว่าดูเหมือนรุ่นเดียวกันกับลูกชายอายุ38นะมีแต่คนทักว่าเป็นแฟนกันเดินกับลูกชายมีคนทักว่าเป็นแฟนกันนะผู้หญิงอายุ60กว่าท่านผู้ฟัง แหมถ้าเป็นอย่างนั้นบ้างเนี่ยท่านผู้ฟังก็คงจะชื่นใจ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็ตามนะครับตามถามตามคุยตามเขี่ยเอาข้อมูลว่าทำยังไงคุณแม่ของพี่เพื่อนรุ่นพี่ท่านเนี้ย จึงหน้าเด็กหน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้ไปรู้เคล็ดลับมานะครับว่าท่านทำอย่างนี้นะผมก็รีบเอามาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเลย ท่านบอกว่า ท่านทานผลอะโวคาโด วันละ1ผลเท่านั้น คือผลอะโวคาโดนี่มันจะเป็นลูกเขียวๆนะลูกเขียวๆรูปร่างนี่เหมือนกับลูกมะกอกแต่มันใหญ่กว่าลูกมะกอกเท่ากับประมาณเกือบเท่ากำปั้น นะครับ เวลาจะกินนี่ ต้องหั่นนะครับหั่นแล้วก็ตักกินเนื้อข้างใน นะครับตักกินเนื้อข้างในแล้วก็กินกับน้ำผึ้งเขาทำอย่างนั้นจริงๆ ทีนี้เขาก็เลยไปค้นคว้าข้อมูลผู้หญิงคนนี้ แล้วก็พบว่า มีนักวิจัยชื่อคริสเตียนคอเดสโรโคนะครับเป็นนักวิจัยชาวฝรั่งมังค่านู่น เขาก็ได้ยืนยันว่า ผลอะโวคาโดนี่สามารถช่วยลดริ้วรอยแห่งวัย ได้ดีกว่าผักผลไม้ชนิดอื่น เพราะว่าแม้ว่าผักอื่นเช่นแครอทมะเขือเทศจะช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยของเราได้เหมือนกัน แต่ร่างกายของเราก็ไม่สามารถซึมซับสาร antioxidant จากผักผลไม้เหล่านั้นได้เหมือนกับที่ซึมซับน้ำมันในอะโวคาโด คือตัวไอตัวผลอะโวคาโดนี่มันมีน้ำมันเลยครับท่านผู้ฟัง แต่เราก็ยังมีปัญหาเรื่องรสชาติของมันคือมันไม่อร่อย นะครับทำให้รู้สึกว่ากินยาก ถ้าต้องกินทุกวัน นะครับมันกินยากบางเมนูก็รู้สึกว่าทำยากนะครับเขาก็เลยหาวิธีกินแนะนำวิธีให้กินง่ายและทำง่ายกินได้ทุกวัน นะครับก็คือ นำผลอะโวคาโดนะครับแล้วก็ผสมในกีวีด้วยนะครับผลกีวีแล้วก็น้ำผึ้ง ก็ ผสมกันมันก็กินง่ายขึ้น น้ำผึ้งสัก1ช้อนโต๊ะก็พอกินก่อนนอน คือเขาแนะนำว่าให้นำเม็ดนะครับเม็ดแมงลักหรือว่าเม็ดเจียก็ได้แช่ในน้ำให้อืดก็ได้นะครับแช่ในน้ำจนอืดก่อน ค่อยนำมาใส่ในน้ำอุ่นพร้อมกับใส่น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากัน และที่สำคัญก็คือใส่ผลไม้อะไรอะไรที่มันอร่อยสักอย่างหนึ่งที่เราชอบ นะครับอาจจะเป็น กีวีอาจจะเป็นน้ำส้มหรืออะไรก็ได้ที่มีรู้สึกว่ากินแล้วมันอร่อย นะครับ หรือว่าเอาอะโวคาโดนั้น กินพร้อมกับกล้วยสับนะครับกินกับโยเกิร์ตหรือว่าธัญพืชก็ได้ นะครับกินตอนเช้าๆจะช่วยดีท็อกได้อีก นะครับก็เป็นเมนูที่อร่อย หรือว่า ถ้าไม่อยากกินข้าวเย็นนะครับทานก่อนอาหารมื้อเย็นนะครับใช้ผลอะโวคาโด มาผสมสลัดนะครับซื้อสลัดมาถุงหนึ่งแล้วก็เอาอะโวคาโด1ลูกผสมลงไป นะครับก็กินแทนอาหารเย็นได้ ทานวันละ1เมนูก็พอคือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ให้กินผลอะโวคาโดนี่วันละ1ลูกเขาว่าอย่างนั้น1เมนูก็พอ นะครับก็จะส่งผลดีกับร่างกาย ทีนี้ตัวผลอะโวคาโดนี่จะต้องเลือกจะต้องดูแลยังไงมันถึงจะดูดีถึงจะเหมาะสม นะครับเขาบอกว่าให้เลือกลูกที่มันดำๆหน่อยดำๆนิ่มนิดๆนะครับ สีดำๆคล้ำๆนิ่มนิดๆเพราะว่าถ้าหากว่าเลือกเขียวๆมาเนี่ยมันจะขม นะครับ ก็ยังไงก็ ท่านผู้ฟังลองไปทำดู นะครับผมก็มีหน้าที่นำข้อมูลมาฝากเอาไปทำดูสักครึ่งปีนะใครมีเงินมีทองซื้อผลอะโวคาโดมาตุนไว้ลองทำดูสักครึ่งปี นะเผื่อว่าเดินกับลูกชายก็จะว่าเป็นแฟนกันนะถ้าถึงวันนั้นแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ออกวิทยุ นะครับจากกับผมนะครับพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ด้วยความปรารถนาดีครับครับท่านผู้ฟังครับ